ท่ามกลางไอหมอกที่ปกคลุมทั่วผืนป่า เสียงร่ำร้องที่โหยหวนของสัตว์ป่า ดังคล้ายเสียงร่ำไห้ของวิญญาณผู้ล่วงลับและสาบสูญสองพี่น้องทิดอินกับทิดวุฒแบกปืนลูกซองคู่ใจเดินเท้าเข้าไปท่ามกลางผืนป่าที่หนาทึบใบหน้าเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและเคืองแค้นแค้นที่พรานถึกซึ่งเป็นพ่อของทั้งสองต้องตายอย่างสยดสยองท่ามกลางผืนป่าถูกฆ่าตายทั้งที่แกก็มีอาคมติดตัวและถือว่าเป็นพรานที่มีฝีมือฉมังในถิ่นนั้นแต่กลับต้องมาตายอย่างน่าสยดสยองเนื้อขาที่สะโพกข้างหนึ่งก็ถูกกัดกินหายไปด้วยเมื่อได้พบร่องรอยที่เกิดเหตุทั้งสองพี่น้องถึงได้รู้ว่าคนที่ฆ่าพ่อต้องมีอาคมที่แก่กล้าเกินกว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วๆไปที่น่ากลัวที่สุดก็คือกลิ่นสาบสางและเน่าเหม็นและกลิ่นไอเย็นที่แผ่ซ่านจากป่าบริเวณนั้นร่องรอยที่เห็นว่าน่าจะมีเสือเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมันก็น่าจะไม่ใช่เสือธรรมดาแต่อาจจะเป็นเสือที่เกิดจากอาคมขลังบางอย่างสองพี่น้องมีเพียงวิชาอาคมพื้นฐานที่พ่อได้ถ่ายทอดทิ้งไว้ให้เพื่อป้องกันภัยอันตรายยามเมื่อเข้าป่าล่าสัตว์และแผ่นยันที่ติดตัวกันคนละผืนแต่ไม่เพียงพอที่จะไปสู้กับเสือสมิงที่สามารถจะฆ่าพ่อของตนเองได้แน่แม้ว่าสองพี่น้องจะมีจิตใจที่กล้าหาญและเข้มแข็งบวกเข้าด้วยโทสะโมโหกับการตายของพ่อก็คงจะทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้นหลังจากที่จัดการงานศพของพ่อผ่านไปได้3 วันก็เหมือนมีบางอย่างจะมาดลใจพรานหนุ่มทั้งสองให้ต้องแบกปืนเข้าไปกลางผืนป่าในช่วงเวลาที่กำลังโพเพซึ่งสองพี่น้องไม่เคยเข้าป่าในเวลาแบบนั้นมาก่อนเมื่อย่างกายเข้าไปถึงเขตป่าก่อนที่จะค่ำก็ได้ไปพบกับหลวงตาพระธุดงค์รูปหนึ่งที่ท่านกำลังนั่งหลับตาทำสมาธิอยู่อย่างสงบเป็นที่น่าเลื่อมใสสองพี่น้องนั่งกราบก่อนที่หลวงตาท่านจะลืมตาขึ้นท่านไม่ได้ถามไถ่อะไรมากเหมือนว่าท่านจะรู้อะไรบางอย่างมาแล้วแค่บอกเพียงว่าต้องการจะถ่ายทอดวิชาอาคมบางอย่างให้กับสองพี่น้องเอาไว้ป้องกันตัวโดยไม่ได้บอกจุดประสงค์ใดๆทั้งสิ้นแต่พรานหนุ่มทั้งสองมีความต้องการอาคมเพิ่มเติมมากกว่าวิชาอาคมของตนเองที่มีอยู่จึงจะสามารถตามล่าพรานที่คิดว่าเป็นเสือสมิงที่ฆ่าพ่อของตนเองตายได้สองพี่น้องจึงตัดสินใจพากันอยู่ปรนนิบัติและร่ำเรียนอาคมกับหลวงตาอยู่ถึง7 วันเต็มๆด้วยการหาผลไม้และเผือกมันที่อยู่บริเวณ